สวัสดีครับ พบกับช่อง Series9 Firearms นะครับ หลังจากที่เราไปทำรีวิวกันมานะครับ กับปืน Smith & Wesson M&P Metal นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาถอดล้างทำความสะอาดเพื่อเตรียมที่จะคืนให้กับเจ้าของนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เช็คความปลอดภัยให้มั่นใจอีกสักทีหนึ่งนะครับ ดูลูกในรังเพลิงไม่มีนะครับ ลั่นไกเปล่านะครับ จากนั้นเราก็จะมาถอดปืนเพื่อทำความสะอาดกัน Smith & Wesson M&P Metal ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าปืนมีการขึ้นลำอยู่นะครับ เราสามารถถอดตัวปืนได้โดยที่ไม่ต้องลั่นไกนะครับ เริ่มจากเราค้างสไลด์นะครับ จากนั้นหมุนคันปลดนะครับ มาที่ตำแหน่งด้านหน้าสุดนะครับ จากนั้นปลดสไลด์ เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถถอดสไลด์ออกมาได้ หลังจากที่ยิงไปประมาณกล่องหนึ่งก็สภาพก็เคลอะนิดหน่อยนะครับ เจ้าของเก่าลงน้ำมันไว้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยว เราจะมาล้างสิ่งสกปรกพวกนี้ออกมากันนะครับ น้ำยาที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นของยี่ห้อ Perfect gun oil นะครับ เพื่อใช้ในการทำความสะอาดคราบเขม่าต่างๆ เริ่มจากเราใช้น้ำยาตัว Perfect gun oil นะครับ ฉีดเข้าไปที่บริเวณลำกล้องนะครับ ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ ข้อดีของน้ำยาตัวนี้ก็คือไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ สามารถใช้ล้างปืนในห้องแอร์ได้นะครับ ฉีดไว้ให้ชุ่มก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะฉีดสไลด์นะครับ รวมถึงไกด์รอดนะครับ เดิมนี่เจ้าของลงจระบีไว้ เยอะ แยะเลยนะครับ ค่อนข้างเคลอะเลย เดี๋ยวผมก็จะฉีดล้างทั้งหมดนี้ออกมานะครับ แค่ฉีดแล้วเช็ดคราบส่วนใหญ่ก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับ เริ่มจากลำกล้อง เราก็ใช้แส้ธรรมดานะครับ แทงเข้าไปที่ลำกล้องนะครับ แส้ผมจะเยินนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้ล้างปืนขนาด 9 มม.บ่อย กะกะเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องสะอาดกริบขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาคราบเขม่าออกได้จนหมดเนี่ย โอกาสเกิดสนิมก็จะไม่มีนะครับ ส่วนคราบตะกั่วที่มันจะติดคาลำกล้องบ้าง ผมมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ปืนใช้งาน ฉีดน้ำยาล้างซ้ำเข้าไปอีกทีนะครับ จากนั้นก็นำผ้าขี้ริ้ว มาเช็ด น้ำยาตัวนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นจริงๆ แล้วก็ทำความสะอาดคราบเขม่าได้อย่างง่ายดายจริงๆ เมื่อเราใช้แส้ถูเรียบร้อยนะครับ ก็ ถัดมาเราก็จะใช้ ผ้านะครับในการดัน ลำกล้องนะครับ ผ้าสี่เหลี่ยมผืนเล็กๆพวกนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ ทั่วไปนะครับ สั่งจาก Shopee Lazada ก็ได้นะครับ หรือ ร้าน Channel Mo มีขายนะครับ ถ้าใครอยากประหยัดเวลาสามารถใช้แส้งูได้นะครับ เท่าที่ผมลองส่องดูนะครับ สังเกตว่าคราบต่างๆเริ่มออกได้อย่างง่ายดายมากเลย ก็เรียกได้ว่าเกือบจะสะอาดแล้วนะครับ แทบไม่เหลือคราบเขม่าเรียบร้อย แล้วก็พักลำกล้องไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวสไลด์เนี่ยก็ใช้แปรงสีฟันนะครับ ถูไปมาเลย แล้วก็อย่าลืมอีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณ ท้ายสไลด์ เสร็จแล้วก็นำผ้าขี้ริ้วมาเช็ดนะครับ เอาจริงๆปืนสั้นนะครับล้างง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าเราล้างบ่อยเรายิง1ครั้งแล้วก็ล้าง1ทีนะครับ คราบมันก็จะไม่สะสมมาก การล้างเอาจริงๆก็ใช้เวลาแค่10นาที15นาทีก็ล้างเสร็จเรียบร้อย สำหรับผมเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าปืนสั้นเราจะต้องล้างสะอาดมากนะครับ เพราะว่า เนื่องจากปืนสั้นเราใช้บ่อย เพราะฉะนั้น เราใช้แล้วเราก็ล้างบ่อย ความสกปรกมันก็จะไม่สะสมอยู่นานนะครับ ตามซอกเล็กๆเราสามารถใช้แท่งพลาสติกแบบนี้นะครับ ช่วยในการ เช็ดทำความสะอาดได้ ในส่วนที่นิ้วเราไม่สามารถดันผ้าเข้าไปในซอกเล็กๆได้ แท่งพลาสติกนี้ก็จะ ช่วยให้เราทำความสะอาดในซอกเล็กๆได้ง่ายขึ้น ส่วนบริเวณเข็มแทงชนวน ผมมองว่าถ้าเราเกิดเรายิงมาไม่มากนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องถอดล้างนะครับ เรายิงสัก 2,000 นัดนะครับ เราค่อยถอดเข็มมาทำความสะอาดสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะยังไม่ถอดนะครับ แป๊บเดียว ง่ายมากๆเลย ไกด์รอดเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราฉีดไว้ ตอนนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดแล้วก็เช็ดทำความสะอาด ในร่องสปริงเราก็ใช้ แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ ก็จากที่ผมล้างปืนมานะครับ ผมก็มีปืนหลายกระบอก ล้างมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีกระบอกไหนที่ขึ้นสนิมนะครับ หรือ ทำงานแล้ว พบเหตุติดขัดนะครับ จากความสกปรกนะครับ ส่วนใหญ่การติดขัดก็จะมาจากส่วนอื่นนะครับ อย่างเช่นใช้กระสุนที่มีดินขับต่ำนะครับ อะไรพวกนั้น ปืนพวกนี้เขาถูกออกแบบมาให้ยิงได้ หลายพันนัดนะครับ จนถึงหมื่นนัดโดยที่ไม่ติดขัดเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้อง ล้างให้สะอาดขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่น่ากังวลของเรามากอันดับหนึ่งก็คือ เรื่องสนิมมากกว่านะครับ เพราะว่าฝรั่งเขาอากาศแห้ง เขาก็จะหล่อลื่นนิดเดียวแล้วก็ แต่เขาจะยิงเยอะกว่าเรามากนะครับ ส่วนตัวของเฟรมนะครับ ผมก็ แปรงสีฟันผมจะไม่ใช้น้ำยาฉีดเข้าไปโดยตรง แล้วก็จะไม่ถอดชุดลั่นไกออกมานะครับ อย่างที่บอกไปว่าปืนเราเพิ่งยิงมาไม่มากนะครับ ถ้าเกิดเรายิงมาหลายพันนัดนะครับ เราค่อยถอดชุดลั่นไกออกมา แล้วก็ทำความสะอาดทีเดียว แต่ว่าถ้าเรายิงแค่นี้นี่แทบไม่จำเป็นเลย มันไม่ได้ถึงขั้นสะอาด 100% แต่ผมมองว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่เป็นสนิมได้ง่ายๆแน่นอน เอาละเราเช็ดเรียบร้อยแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า วิธีล้างสไตล์ผมนี่ง่ายมากเลยนะครับ เราเอาแค่ จะบอกว่าวิ่งผ่านน้ำก็ไม่เชิง เราก็มีการถูสบู่ด้วยนะครับ ขั้นถัดไปนะครับก็คือการหล่อลื่นนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้น้ำยาอยู่ 2 ตัวนะครับ 1 ก็คือ Perfect Gun Oil เหมือนเดิมนะครับ กับ 2 เป็นจาระบีของ Super Lube ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันนะครับว่าระหว่างน้ำมันกับจาระบีแบบไหนจะใช้ได้ดีกว่ากัน ผมก็จะมีสูตรของผมนะครับ ก็คือ ส่วนไหนที่ ไม่ได้เป็นการถูกันระหว่างโลหะ ผมก็จะใช้น้ำยานะครับที่เป็นกันออยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมนะครับ เริ่มจากผมก็ฉีดภายนอกนะครับคร่าวๆ แล้วก็ใช้มือนะครับ ลูบ ให้ทั่วๆนะครับลูบให้ทั่วๆ ให้น้ำมันนะครับ มีการ ครอบ มีการเคลือบไว้ในทุกส่วนนะครับ หรือเราใช้ผมใช้วิธีฉีดใส่ฝ่ามือนะครับ แล้วก็ ขยำนะครับกำนะครับ ให้มัน เคลือบผิวไว้นะครับ ส่วนสไลด์ฉีดแค่นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยครับรูดให้มันทั่วๆนะครับ จุดประสงค์หลักของกันออยที่ผมใช้นะครับ ก็คือเพื่อเคลือบผิวไว้ไม่ให้เกิดสนิม นะครับ ส่วนการหล่อลื่น ที่เกิดจากโลหะสีกับโลหะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลำกล้อง กับสไลด์นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะ เสียดสีกันค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ย โลหะกับโลหะนะครับ ผมก็จะใช้ จาระบีนะครับ เพราะว่าจาระบีเนี่ยจะมีเนื้อของตัวจาระบีทำให้ ลดการเสียดสีได้มากกว่านะครับ ยกตัวอย่างดูอย่างง่ายๆตลับลูกปืนนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่จาระบีมานะครับ เขาก็จะไม่ใช้แค่น้ำมัน ใช้นิ้วป้ายให้ทั่วๆ แค่นี้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือสไลด์กับเฟรมนะครับ เวลาสีกันเนี่ยมันเป็นโลหะกับโลหะนะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของจาระบีนะครับ ป้ายเข้าไปบริเวณที่เกิดการเสียดสีนะครับ เราสังเกตง่ายๆ ตรงไหนที่โลหะสีถลอกไปนะครับ แสดงว่าตรงนั้นน่ะมีการเสียดสีค่อนข้างมากนะครับ เราก็เอาจาระบีป้ายไปนะครับ ส่วนตรงไหนที่มีการเสียดสีน้อย แต่เราต้องการให้หล่อลื่น เราก็จะใช้กันออย ประมาณนี้ นี่คือสูตรง่ายๆของผมนะครับ จากนั้นเราก็เอาลำกล้องใส่เข้าที่เดิม ใส่สปริงไกด์รอดนะครับ แล้วก็ใส่กลับคืนสไลด์ จากนั้นภายนอกนะครับก็จะใช้ ผ้าไมโครไฟเบอร์ เช็ดอีกทีหนึ่ง เพื่อเอาคราบน้ำมันส่วนเกินออกนะครับ ผมก็จะ ลงน้ำมันในทุกส่วนที่เป็นเน้นภายในนะครับแต่ภายนอกเนี่ยผมจะใช้วิธีใช้ผ้าเช็ดแทนผมจะไม่ค่อยชอบในการดองน้ำมันนะครับเพราะว่า ปืนเนี่ยเราซื้อมาใหม่นะครับเราก็ยังเห่อเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการหยิบเล่นบ่อยหยิบยิงบ่อยเพราะฉะนั้น การที่เราดองน้ำมันเนี่ยเวลาเราหยิบจับมันก็จะเหนอะเขอะขะนะครับยกเว้นว่าท่านจะเก็บนานเก็บเพื่อรักษาเก็บไว้เพื่อเป็นสมบัติของลูกอันนั้นการดองน้ำมันใส่ถุงพลาสติกเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่าผมชอบหยิบมาหยิบจับบ่อย แค่นี้ ก็สะอาดแล้วก็หล่อลื่นพร้อมใช้งานในครั้งต่อไปนะครับ ดึงสไลด์ 2-3 ครั้งนะครับเพื่อให้จระบีที่เราป้ายไปเมื่อกี้ เข้าไปเคลือบชิ้นส่วนต่างๆ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการล้างปืน ง่ายๆสไตล์ Series9 Firearms นะครับก็เพื่อนๆถ้าท่านใดมีคอมเมนต์นะครับก็ ช่วย แนะนำหน่อยนะครับว่าวิธีที่ผมทำเนี่ย มันถูกต้องหรือว่ามันมีตรงไหนควรจะปรับปรุงนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีวิธีล้างที่ไม่เหมือนผมอย่างไรก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะตอบกับทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ